สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่เหมือนจะเล็กน้อยแต่ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อชีวิต นั่นคือปัญหานอนไม่หลับครับ คุณอาจจะเคยพลิกตัวไปมาบนเตียงพยายามข่มตาให้หลับแต่ความคิดก็ยังวิ่งวนอยู่ในหัวจนเช้าใช่ไหมครับ หรือบางครั้งหลับไปได้แป๊บเดียวก็ตื่นขึ้นมากลางดึกและหลับต่อไม่ได้อีก วันนี้ผมจะบอกคุณว่าปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและเราสามารถหลับง่ายหลับลึกด้วยธรรมะได้จริงๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เมื่อถึงเวลานอนแล้วแต่สมองของคุณยังคงทำงานไม่หยุด คิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่ทำให้คุณกังวลจนข่มตาไม่หลับ คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองไหมครับว่าพยายามจะนอนเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้สักที จนบางครั้งก็ต้องพึ่งยาช่วยให้หลับ คุณเคยคิดไหมว่าปัญหาการนอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้ที่ต้องเผชิญครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของสามคำสอนพุทธแก้ปัญหานอนไม่หลับครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าการที่เราจะนอนหลับได้อย่างสนิทและมีคุณภาพนั้นไม่ได้อยู่ที่การหาหมอนที่แพงที่สุด หรือการกินยาช่วยให้หลับครับแต่อยู่ที่การที่เราใช้หลักพุทธเพื่อลดความฟุ้งซ่านในจิตใจต่างหากครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ธรรมะจะช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างไรครับ คำตอบคือธรรมะจะช่วยจัดการกับต้นตอของปัญหาการนอนไม่หลับซึ่งก็คือความฟุ้งซ่านและความกังวลในจิตใจครับ เมื่อใจของเราสงบลงแล้ว ร่างกายก็จะพร้อมที่จะพักผ่อนและหลับไปเองโดยธรรมชาติครับ ในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่าอานาปานสติและเมตตาภาวนา ซึ่งเป็นคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานอนไม่หลับอย่างไร จิตวิทยาอธิบายเทคนิคคลายเครียดก่อนนอนอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถกลับมานอนหลับได้อย่างมีความสุขและตื่นมาใช้ชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับเพราะความเข้าใจที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการนอนหลับและคุณภาพชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า เราจะใช้หลักพุทธเพื่อลดความฟุ้งซ่านในจิตใจ เพื่อแก้ปัญหานอนไม่หลับใช่ไหมครับ หลักการเหล่านี้เป็นแก่นสำคัญที่ผสมผสานระหว่างคำสอนในพระพุทธศาสนา และแนวคิดทางจิตวิทยาที่ทันสมัยครับ คำสอนที่หนึ่ง อานาปานสติ รู้ลมหายใจ ใจสงบ ปัญหาหลักของการนอนไม่หลับสำหรับหลายคนคือ ความคิดที่วิ่งวนอยู่ในหัวไม่หยุดใช่ไหมครับ เรามักจะคิดเรื่องที่ผ่านมา คิดเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือคิดเรื่องที่ยังไม่ได้ทำ อานาปานสติ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยดึงจิตใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และทำให้ใจสงบลงครับ ธรรมะ อานาปานสติ อานาปานสติมาจากคำว่าอานา คือลมหายใจเข้า ปานะ คือลมหายใจออก และสติ คือความระลึกได้ เมื่อรวมกันจึงหมายถึงการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออกครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การฝึกอานาปานสติเป็นพื้นฐานของการเจริญสมาธิและปัญญาครับ เพียงแค่เราตั้งใจรู้ว่า ตอนนี้เรากำลังหายใจเข้า และกำลังหายใจออก ไม่ต้องบังคับลมหายใจครับ แค่สังเกตมันตามธรรมชาติ เมื่อใจของเราจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ความคิดที่ฟุ้งซ่านก็จะค่อยๆสงบลง บางครั้งการนอนไม่หลับก็เกิดจากความขุ่นเคืองใจ ความโกรธ หรือความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นใช่ไหมครับ เมื่อใจของเราเต็มไปด้วยอารมณ์เหล่านี้ การจะข่มตาให้หลับก็เป็นเรื่องยากครับ เมตตาภาวนาจะช่วยชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ และทำให้เราหลับสบายขึ้นครับ ธรรมะ เมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตาครับ คือการตั้งจิตปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากทุกภัยทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งคนที่เคยทำไม่ดีกับเราครับ การที่เราส่งความปรารถนาดีออกไปจากใจ จะช่วยให้ใจของเราอ่อนโยนลง ปราศจากความขุ่นเคือง และเต็มไปด้วยความเมตตาครับ เมื่อใจของเราเป็นสุขแล้ว เราก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างมีความสุขครับ สุดท้าย ปัญหาการนอนไม่หลับ มักจะเกิดจากการที่เรานำปัญหาต่างๆ กลับไปคิดต่อบนเตียงใช่ไหมครับ เรามักจะจมอยู่กับความคิดเหล่านี้จนหลับไม่ลง สติปัญญาจะช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับ ธรรมะ ปัญญา ในทางธรรมะไม่ใช่ความรู้ทางโลกครับ แต่คือการเห็นความจริงตามที่เป็นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ และอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนครับ เมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน และไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดติดในปัญหาเหล่านั้นได้ครับ เมื่อเราปล่อยวางได้ ใจของเราก็จะเบาสบาย และพร้อมที่จะพักผ่อนครับ ผมอยากเล่าเรื่องของคุณอรวรรณครับ เธอเป็นนักธุรกิจที่มักจะนอนไม่หลับ เพราะคิดเรื่องงานตลอดเวลา เธอพยายามทุกวิถีทาง แต่ก็ยังคงนอนไม่หลับ จนวันหนึ่ง เธอได้ลองนำคำสอนเหล่านี้มาปรับใช้ครับ ก่อนนอน เธอจะฝึกอานาปานสติ สังเกตลมหายใจ จากนั้นเธอก็แผ่เมตตาให้กับทุกคน รวมถึงตัวเธอเอง และสุดท้าย เธอก็จะเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ลงในสมุดบันทึก เพื่อเป็นการวางปัญหาลงจากความคิดของเธอครับ เพียงไม่นาน คุณอรวรรณก็สามารถนอนหลับได้อย่างสนิท และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น พร้อมลุยงานได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของสามคำสอนพุทธ แก้ปัญหานอนไม่หลับ คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำอย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างสนิทและมีคุณภาพ ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจหลับดีมีคุณภาพง่ายๆครับ โดยคุณสามารถทำได้ในทุกๆคืนก่อนนอน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ลงมือทำวันนี้ ใจสงบ ร่างกายก็พร้อมพัก ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆคืนก่อนนอน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ หนึ่ง ฝึกอานาปานสติ ห้าถึงสิบ นาที หาที่นอนที่สบายครับ คุณสามารถนอนบนเตียงได้เลยครับ หลับตาลงเบาๆ สังเกตลมหายใจ ตั้งใจรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังหายใจเข้า และกำลังหายใจออก ไม่ต้องบังคับลมหายใจ แค่รับรู้มันตามธรรมชาติครับ หากใจเผลอคิดเรื่องอื่น ให้ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าใจสงบลงครับ สอง แผ่เมตตา หนึ่งถึงสอง นาที เริ่มต้นด้วยตัวเอง เมื่อใจเริ่มสงบ ให้คุณตั้งจิตปรารถนาดีให้กับตัวเองก่อนครับ ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันหลับฝันดี จากนั้นค่อยๆขยายความเมตตาไปสู่คนที่คุณรัก ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนพ้นทุกข์ สาม วางปัญหาไว้บนโต๊ะ ใช้สติปัญญา เขียน To Do List ก่อนเข้านอน ลองเขียนสิ่งที่คุณกังวล หรือสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ลงในสมุดบันทึกครับ การทำเช่นนี้เป็นการวางปัญหาไว้บนกระดาษ และบอกกับสมองว่า เรื่องนี้จะจัดการพรุ่งนี้ ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อมีเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ ลองบอกกับตัวเองว่า เรื่องนี้ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันจะปล่อยวางมันไว้ก่อน การยอมรับเช่นนี้จะช่วยให้ใจของคุณเบาสบายขึ้นครับ จำไว้นะครับว่า ใจสงบ ร่างกายก็พร้อมพัก การทำสามสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจของคุณผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพครับ ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจสามคำสอนพุทธ แก้ปัญหานอนไม่หลับ เราได้เรียนรู้ว่า อานาปานสติ ช่วยให้ใจสงบและอยู่กับปัจจุบัน เมตตาภาวนาช่วยชำระล้างใจให้บริสุทธิ์และคลายความขุ่นเคือง สติปัญญาช่วยให้เราเข้าใจและปล่อยวางปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ วันนี้คุณได้ค้นพบวิธีที่จะแก้ปัญหาการนอนไม่หลับที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดแล้วครับ คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะหลับง่าย หลับลึกได้ด้วยพลังจากภายในตัวคุณเอง โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือสิ่งภายนอกใดๆเลยครับ จำไว้นะครับ หลับดีเท่ากับตื่นมามีชีวิตที่ดีขึ้น คุณมีพลังในการสร้างความสงบให้กับตัวเองได้ด้วยตัวคุณเอง คุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นจากการนอนหลับอย่างมีคุณภาพของคุณเองครับ ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความสดชื่นในทุกเช้าอย่างแท้จริงครับ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ